วันนี้เราก็จะมาทำเมนูกบนะครับ กบอบกระเทียมพริกไทย ใส่ ผิวมะกรูดนะครับเราโขลกไอ้ กระเทียมพริกไทย ไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ ผิวมะกรูดนะครับที่หั่นไว้แล้ว แล้วก็ใส่ ตะไคร้ ซอยนะครับลงไป ก็โขลก แล้วก็ใส่พริกป่น ไปตามชอบนะครับ พริกป่นหรือพริกแห้งก็ได้นะครับ ผงนัวขาดไม่ได้นะครับ ใส่ลงไป ครับเสร็จแล้วก็โขลก เสร็จแล้วนะครับ นี่เราก็ตักใส่เลยนะครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ ตามชอบนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ ตามชอบนะครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อืมเริ่มหอมครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วเราก็หมักไว้ก่อนนะครับสักครึ่งชั่วโมงไว้ในตู้เย็นนะครับ เมื่อกบหมักได้ที่นะครับ เราก็จะมา อบกันนะครับ
น้ำราดไปด้วย
น้ำราดไปเลย ครับ ครับ อ่าเดี๋ยวเราก็ปิดฝาเลย อ่าสองร้อยนะครับแล้วก็สิบห้านาที นี่ก็สุกแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับกบอบกระเทียมพริกไทยนะครับ เมนูเด็ด นะครับ
และล่าสุดนะครับมาโชว์ฟอร์มที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชนะคะแนนอังกอร์ตอยศสวนเก็บชนะเป็นไฟท์ที่